จุดประชุมเพลิง ในการจุดนั้นคุณโยมเราสวดพุทธคุณธรรมคุณถวายหลวงปู่สามจบ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, to sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno to sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisa ปุริสะปุคคะลา สะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย ญาเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต ตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ จิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต เนยโย ปาหุเนยโย เนยโย อัญชะลีกะระณีโย ตัง โลกัสสาติ นะโม เม พุทธเตชะสา รัตนะตะยะธัมมิกา เตชะปะสิทธิ ปะสิทเทวา นาราจะ ปรเมสุรา สิทธิพรหมา จะ อินทา จะ จตุโลกา คัมภีรักขกา สมุทธา ภูตุง คังคา จะ สัพพะปัจจยปัสสิทธิ ภะวันตุ เต ชะยะ ชะยะ ธรณี ธรณี อุทธิ อุทธิ นาทิ นาที ชะยะ ชะยะ คะโคนละตุลานิสัย นิไรไสยเสนาเมรุราชะพลนรเช ชะยะ ชะยะ คัมภีระโสภี นาเกทนาคีปิ สัจจะพุทธกาเล ชย ชย ดุนนิมิตตะโรคี ชย ชย สิงคีสุทธาทา ขมุขชา ชย ชย วรุณมุขสัตตา ชย ชย จัมปาทินาคกุลคันโท ชย ชย คัญจโคนตุโล สุกรพลชงสีหาเพียงกทิปาน ชย ชย วรุณมุขายาตา จิตตคิตเสนาเร ปุรสุทธิโนระเดน ชย ชย สุขา สุขาชีวี ชย ชย ธรณีตะเล สดาสุชยา ชย ชย ธรณีสันตินสดา ชย ชย มังคลาลัญญาภวัตเข ชย ชย วรุณยักเข ชย ชย ลัง จะเตชา ชย ชย พรหมเมนทคณา ชย ชย ราชาธิราชสาชัย ชย ชย ปัทวิงสัพพัง ชย ชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชย ชย มเหสุโร หะโร หะรินเทวา ชย ชย พรหมาสุรักโข ชย ชย นาโค วิรุฬหโก วิรูปักโข จันทิมา ระวิ อินโท นะเตยโย จะ กุเวโร วรุโณ ปิจัก อัคคิวาโย จะ ปัจชุนโน กุมาโร อัฏฐรัตถโก อัฏฐารส มหาเทวา สิทธิตาปสนนาทโย นิเสโน สาวกา สัพพะ ชย รามโม ภวันตุ เต ชยธัมโม จะ สังโฆ จะ ทัสสะปาโล จะ ชยกัง เอเตนะ ชยเต โสตถิ ภวันตุ เต เอเตนะ พุทธเตเชนะ โหนตุ เต ชยมังคะลัง ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต นะยะมารัสสะ จะ ปาปิมะโต ปะราชโย นุโฆสยัมโพธิมัณเฑ ปะโมทิตา ชยตถา พรหมคณามเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต นะยะมารัสสะ จะ ปาปิมะโต ปะราชโย นุโฆสยัมโพธิมัณเฑ ปะโมทิตา ชยตถา อินทคณามเห สิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต นะยัม มารัสสะ จะ ปาปิมะโต ปะราชะโย นุโฆสะยัม โพธิมัณฑะ ปะโมทิตา ชะยะตถา นาคะนา มะเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต นะยัม มารัสสะ จะ ปาปิมะโต ปะราชะโย นุโฆสะยัม โพธิมัณฑะ ปะโมทิตา ชะยะตถา สุปัณณะคะนา มะเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต นะยัม มารัสสะ จะ ปาปิมะโต โฆสะยัม โพธิมัณฑะ ปะโมทิตา ชะยะตถา นาคะนา มะเหสิโน ชโยปิ พุทธัสสะ สิริมะโต นะยัม มารัสสะ จะ ปาปิมะโต ปะราชะโย นุโฆสะยัม โพธิมัณฑะ ปะโมทิตา ชะยะตถา สะพรัหมะคะนา มะเหสิโน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวา ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสะเน ตา โหถะ สะหะ สัพเพหิ ญาติภิ สุณันตุ โภนตุ เย เทวา อัสมิง ฐา เนนะ ทิฆตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพะทา รักขันตุ สัพพะสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสะนัง ยา กาจิ ปาถนา เตสัง เม ปูเรนตุ มโนรัตถา โย ทะกาเล ปะวัสสันตุ วัสสัง วัสสะวะลาหะกา โรคา จุปัททวา เตสัง นิวาเรนตุ จะ สัพพะทา กายะสุขัง กิตติสุขัง อะระหันตุ ยะถาระหัง สำหรับการสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็บทชัยน้อย น้อมถวายแด่องค์หลวงปู่ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ครับ ผู้จัด ผู้จัด ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีในการประชุมเพลิง เจ้าหน้าที่ท่านก็จะค่อยๆ ดูแลไฟไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์ ถ้าเป็นเหมือนขององค์หลวงปู่แบน ท่านจะสั่งไว้เลยว่า ไม่ต้องให้มา ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าบ่ต้องมาจุไฟ ให้ไหม้ไปเรื่อยๆ เหมือนองค์หลวงปู่แบนจะไม่ให้ใครเข้าไปใกล้เลยหลังจากเผาเสร็จ แต่นี่ก็ตามสถานการณ์เรา ครูบาอาจารย์ท่านก็จะดูแลช่วยไปด้วย สำหรับคุณโยมที่จะเดินทางกลับ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ วันพรุ่งนี้มาพบกัน